สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะดีไป เราจะไปดูเห็ดปลวกกันนะคะมันขึ้นหรือเปล่า เห็นนะคะ ตรงนี้ เห็ดมันขึ้นเยอะ ไปเราจะดูจะดูจะดู ไป จะไปทางนี้เลยนะเพราะว่าเรามาทางนี้แล้ว ขี้เกียจหวนกลับทางโน้นเลย ตอนนี้เราจะเดินเลาะ ดูป่าแต้งนะคะ ป่าฟักทองนะคะ นี่ก็ดอกไม้แล้วก็ขึ้นนะคะคือหน่อเบ้อเร่อเลยนะ
เยอะไหม
ฮะ ไม่มีอ่ะ นี่นะคะสิหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ มีแต่หน่อไม้ เอ๊ะนี่ ไป ว้า ไม่ได้ลงไปเลย เป็นไรจะขึ้นมาอีกรอบ จะขึ้นมาไม่ได้เอามาเลยไม่รู้ว่าใส่ชุดอะไร โอเค
ว่าไปซื้อผลไม้มาเราก็รำเลยรำช่วงเช้า
เออโอเค
รำครั้งแรกรำตอนเช้าแล้วก็ตอนไหนก็ได้
จ้า อืม
ไปแล้วค่อยแจ้งในไลน์
เห็นนะคะสี่ นี่นะคะเสียงน้ำไหล นี่นะน้ำไหลฟู คลิปนี้ก็ แต่ฝั่งนี้นะคือฝั่งนี้น้ำจะเยอะ เพราะว่าปล่อยไปไหนไม่ได้เนาะปล่อยมาทางนี้ก็ไม่ได้ ฝั่งนี้น้ำเยอะมากเลยนะคะสิ อืม เราก็จะเดินขึ้นบน ไปทำความสะอาดศาลา เนาะ เอฟ ซี ไป ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งดีๆนะคะ ป้ากัน ไปจีจ้า นี่นะคะ เมื่อวานนี้เราก็ไม่ได้ปลูกตะไคร้ เราไปตลาดกันนะคะสีนี่ บ้านน้อยภาพตรงนี้มีภาพสวยมากเลยนะคะสีจ้า เนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะพาเราไป ถอนหญ้าบ้านภาษาเมื่อไหร่นะ เราก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะคะสี นี่นะคะไปเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเอาชุด ตรงนี้ก็ได้นะสีจ๋า เนาะอืม นี่นะคะสี อ่านี่ค่ะ เขียวก็จีเลยข้าวตรงนี้ ก็จะเป็นทางน้ำไหล อืม นี่นะ นี่ ทุ่งนา โอ้จะมีขายด้วยใครเอาขายมาให้ไว้ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะเสียงกบเสียงเขียดร้องละคืน ละหน่ำเลยนะคะสีเนาะ ก็เมื่อวานนี้วานก่อนเนาะ พี่ดาด้า ดาด้าเขา ลงไปจับปูนะคะจี ก็ได้มาเป็นแบบ เป็นถังเลยนะคะจีเนาะ ได้มาเป็นถังก็ได้ทำการ ทำลาย <laughs> ทำกับข้าวเนาะ ต้ม ก็ปูหน้านี้ก็เป็นปูที่ไม่มันนะคะนะเป็นปูที่ไม่มันแต่จะให้ปูมันต้องเป็นปูหน้าแล้งเนาะฝนไม่ตก นี่นะคะที่ อ่ะเมื่อวานนี้เห็นเรือตรงนี้ เรือไปตรงไหนแล้วเนาะ ไข่ปูเต็มเรือเลยนะคะอ่ะไม่ใช่ไข่ปู ไข่อ่ะหอยเชอรี่นะคะ นี่ หอยก็เยอะนะคะพี่ ว้าเดี๋ยว แม่ดาได้ปลูกตะไคร้เต็มเลยนะคะจีก็ เมื่อวานนี้แต่ตะไคร้บ้านป้าที่บ้านเขาไม่ได้ปลูกแบบแม่ดาอย่างนี้นะ อืม ตะไคร้ปลูกเหมือนดำนาเลยสิ อืม บ้านป้าที่บ้านเขาไม่ได้ปลูกแบบนี้นะตะไคร้ อืม โอ้ นี่นะคะโอ้ปลาปลาปลาวิ่ง ทางน้ำไหลนะคะคือ กลางคืนปลามันคงจะไหลออกไปมั่งอะเนาะ เนาะ โอ้ย ปูหอยเยอะแยะเลยนะคะพี่ อืมนี่นะคะ แม่ดาปลูกตะไคร้เหมือนดำนาเลยนะ นี่นะ หอยเชอรี่ <laughs> หอยเต็มเลยป้า <laughs> อืมหอยเต็มเลย ครับนี่นะคะ โอ้หอยหอยหอย หอยเชอรี่เยอะมากเลยนะคะพี่ ไม่รู้เขากินได้หรือเปล่า อืม อืม งามงามงาม อืม อืม นะคะพี่ อ่า อืมเสียงน้ำไหลอยู่ตรงจุดที่ตรงนี้นะคะพี่ อ่า นี่นะคะ นี่ ไปแล้ว อ้าว คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะพี่เนาะอย่าลืมนะคะสิ่งดีๆมีให้เห็นกันทุกที่นะคะต่อไปนี้โคกหนองนาก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะกดติดตามสวด้วยนะคะให้กำลังใจสวด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ โกโก้ ผลิตภัณฑ์ของคุณลุงตอนเช้าๆโกโก้กาแฟนะอยู่ท้อง อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ